หากพูดถึงนาฬิกาแบรนด์ที่ดังที่สุดในโลก และเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จัก ก็คงต้องเป็น Rolex อย่างแน่นอน แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไม Rolex ถึงมีชื่อเสียงขนาดนี้ ตอนนี้ Rolex คือแบรนด์เจ้าตลาดของวงการนาฬิกาหรู เพราะกินส่วนแบ่งในตลาดนาฬิกาเป็นอันดับหนึ่ง โดยที่ใครๆต่างก็พูดว่า เป็นเรือนเวลาที่เที่ยงตรง สวยงาม และใช้งานได้จริง แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะ Rolex เองเริ่มต้นจากแบรนด์เล็กๆ ที่ต้องต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ของวงการนาฬิกา ที่มีทั้งประสบการณ์และฝีมือการผลิตที่เหนือกว่า แล้ว Rolex ทำอย่างไร ถึงชนะพวกเขาได้ มาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน จุดเริ่มต้นของตำนานความแม่นยำ ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีก่อน ในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า เรื่องราวของ Rolex ที่เริ่มต้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เมื่อ Hans Wilsdorf ในวัย ยี่สิบสี่ ปี และพี่เขยของเขา Alfred Davis ได้ก่อตั้งแบรนด์นาฬิกาของตัวเองขึ้น โดยใช้ชื่อว่า Wilsdorf and Davis พวกเขาผลิตนาฬิกาด้วยจิตวิญญาณ มีวิสัยทัศน์ล้ำหน้า โดยการนำ movement คุณภาพสูงจาก Ehrmann Eckler แห่งเมืองเบียน มาใส่ในเคสชั้นดีจากหลายๆ แบรนด์ จากนั้นจึงแปะโลโก้ ดับเบิลยู แอนด์ ดี บนด้านหลังของตัวเรือน กลายมาเป็นนาฬิกาที่มีความแม่นยำสูง สวยงาม และใช้งานได้ดี ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของเรือนเวลาโรเล็กซ์ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ ที่มาของชื่อโรเล็กซ์ หลังจากที่ทำงานด้วยความทุ่มเทมาตลอด ก็ถึงเวลาที่ฮานส์จะต้องตั้งชื่อแบรนด์จริงๆ จังๆ สักที โดยที่เขาได้ลองเรียบเรียงตัวอักษรเป็นร้อยๆ ครั้ง เพื่อจะตั้งชื่อแบรนด์ แต่ยังไม่พบชื่อที่ใช่ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังนั่งรถม้าชมเมืองอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบในหูของเขาว่า Rolex จากนั้นเขาจึงตัดสินใจจดเครื่องหมายการค้า Rolex ในปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด เพราะชื่อนี้ทำให้คนทั่วโลกอ่านออกเสียงได้อย่างง่ายดายและตรงกัน ด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมนี้ ก็ทำให้ Rolex ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะ Rolex ได้กลายเป็นนาฬิกาข้อมือรุ่นแรกของโลกที่ได้รับรางวัลความแม่นยำ Swiss Certificate of Chronometric Precision โดย The Official Watch Rating Center จากเมืองเบียน อีกทั้งยังได้รับรองความแม่นยำในระดับ Class A โดย Kew Observatory จาก Great Britain นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Rolex ก็มีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นในเรื่องของความแม่นยำ Chapter หนึ่ง จุดเริ่มต้นใหม่ของ Rolex ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้น ซึ่งได้ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ถึงแม้ Rolex จะไม่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเหมือนกับแบรนด์อื่นๆ แต่เนื่องจากนาฬิกาเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เพราะใช้เงินและทองคำเป็นวัสดุหลัก ทำให้บริษัทโดนเก็บภาษีอย่างหนัก ฮันส์จึงตัดสินใจออกจากประเทศอังกฤษในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า และย้ายไปอยู่ที่เมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเปลี่ยนชื่อแบรนด์เป็น Rolex Watch Company และเปลี่ยนอีกครั้งในหลายปีถัดมา จนมาเป็น Rolex เอส เอ อย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน หลังจากย้ายมาอยู่ที่สวิสได้ไม่นาน Rolex ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่สำคัญในวงการนาฬิกา เพราะในปี หนึ่งเก้าสองหก ทางแบรนด์ได้ออก Rolex oyster นาฬิกากันน้ำเรือนแรกของโลก ที่ทาง Rolex ได้ผลิตเคสปิดสนิท จนลมและน้ำเข้าออกไม่ได้ ทำให้สามารถปกป้องกลไกได้อย่างดี เพื่อทดสอบการกันน้ำ Rolex ก็ได้จับมือกับนักว่ายน้ำ โดยที่ Mercedes Glitzer ได้สวมใส่ Rolex Oyster ในขณะที่ว่ายน้ำข้ามผ่านช่องแคบอังกฤษ เป็นเวลายาวนานถึง สิบ ชั่วโมง และทุกคนก็ถึงกับประหลาดใจมาก เพราะ Oyster เรือนนี้ยังสามารถทำงานได้ปกติเหมือนเดิม และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้คนเริ่มมาหันมาสนใจแบรนด์นาฬิกาเล็กๆ อย่าง Rolex มากขึ้น Chapter สอง ยุคทองของ Rolex ความสำเร็จของ Rolex ก็คงมีมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาข้อมือเรือนแรกของโลกที่มีกลไกไขลาน เปลี่ยนวันที่แบบอัตโนมัติอย่าง Datejust ที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า พร้อมสายนาฬิกาสุดไอคอนิกอย่าง Jubilee ที่ยังคงความ timeless มาถึงปัจจุบัน แต่จุดที่ทำให้ Rolex กลายเป็นที่จับตามองไปทั่วโลก ก็คงหนีไม่พ้นนาฬิกาเรือนนี้ นั่นก็คือ Rolex Submariner เพราะในปี หนึ่งเก้าห้าสาม Rolex ได้เปิดตัวรุ่น submariner นาฬิกาดำน้ำรุ่นแรกที่สามารถดำน้ำได้ลึกถึง หนึ่งร้อย เมตร เพราะในสมัยนั้นไม่มีนาฬิกาเรือนไหนที่สามารถกันน้ำได้ลึกมากขนาดนี้มาก่อน และยังสามารถทำลายสถิติดำน้ำลึกที่สุดในโลก ที่ความลึก หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบห้า ฟุต หรือว่า สามพัน เมตรอีกด้วย นาฬิการุ่นนี้คือรุ่นที่ดังที่สุดของ Rolex เพราะเป็นรุ่นที่ชอน คอนเนอรี ผู้รับบทเจมส์บอนด์ในภาพยนตร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาค ด็อกเตอร์โน ได้สวมใส่ในการแสดง และยังมีฉากที่ใช้ใต้น้ำอีกด้วย submariner จึงกลายเป็นนาฬิกาที่สวยงาม ใช้งานได้จริง ถึก ทน และไอคอนิกเป็นอย่างมาก และที่สำคัญที่สุดคือ นาฬิการุ่นนี้ได้กลายเป็นแม่แบบในการดีไซน์ Dive Watch ของโลกในภายหลังอีกด้วย ผ่านมาอีกแค่เพียง สอง ปี Rolex ก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวไปพร้อมกับยุคสมัย เนื่องจากช่วงนั้นการเดินทางโดยเครื่องบินได้เริ่มมีความแพร่หลายมากขึ้น จึงมีความจำเป็นที่นักบินจะต้องรู้เวลา สอง Time Zone โดย Rolex ก็ได้เปิดตัวนาฬิกา สอง Time Zone ออกมาเป็นครั้งแรก นั่นก็คือรุ่น gmt-master ในปี หนึ่งเก้าห้าห้า ซึ่งเป็นนาฬิกานักบินอย่างเป็นทางการของสายการบิน Pan American World Airways เจ็ด ปีถัดมา Rolex ก็ได้เปิดตัว Daytona เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกสาม เพื่อเฉลิมฉลองการเป็นนาฬิกาจับเวลาอย่างเป็นทางการของสนามแข่งรถ Daytona International Speedway ซึ่งรุ่นแรกที่ออกมายอดขายก็ไม่ดีนัก เนื่องจากยุคนั้น โอเมก้าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สามารถผลิต Movement ได้ด้วยตนเอง ทำให้ Daytona ไม่สามารถสู้กับ Speedmaster ของ Omega ได้ แต่เมื่อพอล นิวแมนนักแสดงชื่อดังในยุคนั้น ได้สวมใส่ทั้งในจอและนอกจอ Daytona จึงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากผลิตออกมาน้อยในยุคนั้น จึงทำให้ภายหลังราคาของ Daytona พุ่งขึ้นมากกว่าร้อยเท่า เนื่องจากเป็นที่ต้องการของนักสะสม Chapter สาม Quartz Crisis ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เป็นยุค Quartz Crisis ที่ทำเอาแบรนด์นาฬิกาหลายเจ้าล้มละลายมาเยอะแล้ว ทาง Rolex เองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แต่พวกเขาก็ผ่านมาได้ โดยการรวมพลังของฝ่ายผู้ผลิตถึง สิบหก ฝ่าย เพื่อสร้าง ยี่สิบเอ็ด Beta Quartz Movement ที่พบได้ใน Rolex Quartz Date รุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ แม้จะรอดวิกฤตมาได้ แต่ทาง Rolex เองก็ไม่ได้สานต่อนาฬิกา Quartz เพราะรูปแบบของกลไกนาฬิกาที่ไปคนละทางกับปรัชญาของแบรนด์นั่นเอง Chapter สี่ Rolex ในยุคปัจจุบัน ต่อมาในปี สองพัน Rolex ก็สามารถผลิต In-house Movement และประกอบกลไกของตัวเองได้สำเร็จ โดยกลไกชิ้นแรกนี้ รหัส สี่หนึ่งสามศูนย์ ถูกใช้ในนาฬิกา Cosmograph Daytona ซึ่งเป็นกลไกที่ประกอบขึ้นด้วยชิ้นส่วนเพียง สองร้อยเก้าสิบ ชิ้น ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยลงจากยอดของเดิมอย่างมาก แต่ยังสามารถแสดงความสามารถได้อย่างเต็มร้อย ต่อมาในปี สองพันเจ็ด Rolex ก็ได้เปิด Yacht-master ทู ซึ่งเป็นรุ่นที่มีนวัตกรรมล่าสุดเลยก็ว่าได้ เพราะเป็นนาฬิกาเรือนแรกของโลกที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการนับถอยหลังแบบตั้งโปรแกรม ทำงานประสานกับหน่วยความจำเชิงกล นั่นหมายความว่าเราสามารถตั้งจับเวลาถอยหลังได้มากสูงสุดถึง สิบ นาทีเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอ Rolex ก็ได้พัฒนานวัตกรรมอย่างอื่นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการออกแบบ Deep Sea ที่เปิดตัวในปี สองพันแปด เป็นนาฬิกาดำน้ำที่มาพร้อมระบบ Ring Lock System ที่ช่วยให้นาฬิกาสามารถทนต่อแรงกดดันน้ำได้ถึง สาม ตันได้ แต่สิ่งที่น่าจดจำมากที่สุดก็คือ การที่เจมส์ แคมรอน ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง และนักสำรวจใต้ทะเล ได้ลงไปจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Challenger Deep ของ Mariana Trench ด้วยตัวคนเดียว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในปี สองพันสิบสอง โดยที่เขาได้สวมใส่ Deep Sea บนข้อมือของเขา ลงสู่ความลึกกว่า หนึ่งหมื่น เมตร ทำให้ Deep Sea คือนาฬิกา Dive Watch ที่ได้ลงไปยังจุดที่ลึกที่สุดของโลกอีกครั้ง หลังจากที่ Deep Sea ตัว Experiment ได้ผูกติดไว้กับภายนอกของยานดำน้ำ และลงสู่ความลึกเดียวกันในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ มาแล้ว
Surface, this is Deep Sea Challenger. I am on the bottom. Depth is thirty-five thousand seven hundred fifty-six feet, and everything looks good.
Oh my God. <laughs>
ถ้าให้พูดถึงผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีของนาฬิกา ก็คงต้องนึกถึง Rolex เพราะทางแบรนด์กินส่วนแบ่งในตลาดนาฬิกา Luxury เป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากจะผลิตนาฬิกาเพื่อคนทุกสายงานแล้ว Rolex ก็ยังได้เป็นสปอนเซอร์ในการแข่งกีฬามากมาย มีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ชื่นชอบทางศิลปะอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์ก็สามารถเป็นเจ้าตลาดได้ ด้วยจุดยืนที่ชัดเจนตามวิสัยทัศน์ของ Hans Wilsdorf ที่ต้องการผลิตนาฬิกาที่เที่ยงตรง งดงาม และพึ่งพาได้ แล้วคุณล่ะ ชอบ Rolex เพราะอะไร ติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกาได้ที่ Facebook auctionhouse dot th ซื้อได้ที่ Auction House